สวัสดีค่ะโค้ชนัทนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่คลับสุขภาพเนาะวันนี้โค้ชนัทก็มีสิบเมนูอาหารนะคะมาฝากที่กินดึกแล้วไม่อ้วนนะหลายๆคนเนี่ยนะคะเจออุปสรรคนะคะในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักแต่หิวตอนดึกจะทำยังไงนะคะก่อนอื่นเลยเนี่ยขออนุญาตทักทายก่อนนะคะก่อนที่โค้ชนัทเนี่ยจะให้สิบเมนูนะคะในวันนี้เนาะก็เข้ามาแล้วสามารถทักทายได้นะคะโค้ชนัทอยู่ที่คลับสุขภาพอยู่ที่ดอนหัวล่อนะคะวันนี้ ก่อนที่เราจะไปทานข้าวเที่ยงกันโค้ชนัทก็แวะมาทักทายค่ะ พอดีมีสายเข้า <laughs> โอเค จะบอกว่าวันนี้นะคะโค้ชอยู่ที่คลับสุขภาพแวะมาทักทายกับพวกเราทุกคนนะในการดูแลสมาชิกในการดูแล member เนี่ยนะคะส่วนมากจะมีปัญหาในเรื่องของการหิวช่วงดึกวันนี้นะคะโค้ชนัทก็มีเทคนิคง่ายๆนะคะสิบเมนูอาหารที่หิวดึกเนี่ยทำยังไงบ้างนะคะจะบอกว่าอันดับแรกเนี่ยถ้าเกิดว่าเราหิวดึกเนี่ยสิ่งที่เราควรจะทำนะคะอันดับแรกเลยก็คือการตั้งสติก่อนตั้งสติอะไรตั้งสตินะคะในการเอ่อ <coughs> เปิดตู้เย็นแล้วก็ไม่หยิบของหวานนะคะเข้าสู่ร่างกายเท่านั้นเองนี่คือสติที่เราจะต้องทำก่อนอันดับแรกนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าทนไม่ไหวจริงๆนะคะเราควรจะมีติดตู้เย็นไว้เลยก็คือสิบเมนูนะคะเมนูแรกเนี่ยที่ดีต่อสุขภาพเลยก็จะเป็นออกฝรั่ง ฝรั่งในหมวดของผลไม้ก็จะมีฝรั่ง แก้วมังกรนะคะสาลี่แอปเปิลนะคะในฝรั่งเนี่ยจะเป็นอาหารเอ้ยจะเป็นผลไม้นะคะที่มีแคลอรี่อยู่ที่ประมาณหกสิบแคลอรี่เท่านั้นเองนะแล้วก็ อ๋อสวัสดีค่ะค่ะอยู่ที่ประมาณหกสิบแคลอรี่กินดีไม่อ้วนนะคะแถมมีกากใยช่วยนะคะทำให้เราเนี่ยขับถ่ายดีแล้วก็ผิวพรรณดีเพราะว่าในฝรั่งเนี่ยมีตัววิตามินซีนะช่วยบำรุงผิวให้กับร่างกายของเราด้วยแต่ที่สำคัญเลยนะคะในการกินฝรั่งเนี่ยนะคะเราจะไม่จิ้มน้ำจิ้ม กินฝรั่งสดๆเลยนะคะในมื้อดึกของเราเนาะส่วนสาลี่นะคะก็เป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยน้ำสาลี่เนี่ยจริงๆแล้วเป็นผลไม้ที่ให้พลังงานอยู่ที่เก้าสิบแคลเหมือนกันนะคะ จะบอกว่าแค่เรากินแค่ครึ่งลูกมันก็อิ่มมากแล้วนะคะสำหรับสาลี่แล้วก็ประโยชน์สูงสุดของสาลี่เนี่ยจริงๆแล้วถ้าเราเราทานนะคะสาลี่เนี่ยผลไม้พร้อมมื้ออาหารหรือหลังอาหารเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยนะคะอิ่ม ได้ได้นานขึ้นเพราะว่าในสาลี่เนี่ยจะมีน้ำตาลธรรมชาติจากผลไม้เนี่ยทำให้เรารู้สึก ได้ความหวานจากผลไม้ทำให้เรารู้สึกไม่อยากทานขนมนะคะไม่รู้สึกหิวนั่นเองแล้วก็อิ่มด้วยมีกากใยนะคะเพียบเลยอยู่ในสาลี่เหมาะนะคะผลไม้สาลี่เนี่ยเหมาะกับคนที่ควบคุมน้ำหนักอยู่นะคะแล้วก็ในโหมดของแอปเปิล นะคะแอปเปิลเนี่ยก็จะเป็นของที่คู่เลยกับคนที่เข้าสู่โหมดของการดูแลสุขภาพหรือควบคุมน้ำหนักอย่างเรานะคะเพราะว่าในแอปเปิลเนี่ยให้แคลอรี่นะคะอยู่ที่มันไม่เกินหนึ่งร้อยแคลอรี่อยู่ที่ห้าสิบถึงเจ็ดสิบแล้วแต่ความใหญ่ของผลแอปเปิลนะคะเราสามารถทานแอปเปิลเนี่ยนะคะ สีเขียวก็ได้สีแดงก็ได้เป็นผลไม้ที่ให้พลังงานเนี่ยต่ำมากๆนะคะดีต่อร่างกายดีต่อระบบเผาผลาญนะคะและที่สำคัญเนี่ยในแอปเปิลยังช่วยนะคะมีกากใยเนี่ยช่วยดักจับไขมันของเราได้อีกนะ ส่วนในหมวดของผลไม้อื่นๆเนี่ยนะคะเป็นเคสๆไปเราสามารถเอ่อถามโค้ชนะคะได้ว่าเราเนี่ยนะคะนอกจากสามอย่างที่โค้ชยกตัวอย่างให้เนี่ยเราทานอย่างอื่นได้อีกไหมนะคะอ่าในในในเมนูที่สี่ในอาหารที่สี่นะคะที่เราทานดึกเราไม่อ้วนน่ะก็คือไข่ต้มนะไข่ตุ๋นแล้วก็อกไก่นะคะสี่ห้าหกนะคะไข่ตุ๋นไข่ต้มอกไก่ ไข่ต้มเนี่ยจะบอกว่าจริงๆถ้าถ้าไข่ต้มที่เรากินอยู่นะคะหนึ่งฟองเนี่ยจะให้พลังงานอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบห้ากิโลนะคะกิโลแคลอรี่ถ้าเรากินไข่ต้มหนึ่งฟองแล้วดื่มน้ำเปล่าตามด้วยมันจะทำให้เราเนี่ยอิ่มนานขึ้น อิ่มแน่นขึ้นนะคะแต่ถ้าใครไม่ทานไข่แดงไม่กินไข่แดงเนี่ยแคลอรี่จะเหลือแค่ยี่สิบห้าแคลอรี่นะคะเพราะนั้นเนี่ยเราลอง ดูว่าในมื้อดึกเนี่ยถ้าเราทานไข่ต้มนะคะถ้าเราทานแต่ไข่ขาวเนี่ยเราก็จะได้พลังงานอยู่ที่ฟองละยี่สิบห้ากิโลแคลอรี่นะคะเท่านั้นเองก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะสำหรับไข่ต้มที่ไม่อ้วนนะในมื้อดึกนะคะส่วนไข่ตุ๋นไข่ตุ๋นเนี่ย จะบอกว่าเมนูเนี่ยอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบห้าแคลอรี่วิธีการทำจะบอกว่าเมนูนี้เน้นเลยคือไม่ใส่เครื่องปรุง เราจะใส่ตีไข่ตุ๋นเนาะแล้วก็ใส่หัวหอมแล้วก็เติมน้ำเข้าไมโครเวฟสามนาทีเท่านั้นเองนะคะมันจะทำให้เราเนี่ยได้พลังงานอยู่ที่ไม่เกินหนึ่งร้อยแคลอรี่ต่อหนึ่งถ้วยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่เราเนี่ยทานได้ในมื้อดึกนะคะสำหรับไข่ตุ๋นเนาะเน้นย้ำว่าเราจะไม่ปรุงนะคะสำหรับไข่ตุ๋นเนาะรวมไปถึงอกไก่เมนูนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งสำหรับคนที่เอ่อไม่ค่อยเข้าครัวนะคะอาจจะมองว่ายุ่งยากอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเรามีอกไก่ นะอาจจะเวฟไว้หรือต้มไว้หรือนึ่งไว้นะคะถ้าเรารู้สึกหิวเนี่ยเราสามารถนำอกไก่นะคะเข้าไมโครเวฟแล้วก็ทานได้เพราะว่าในอกไก่เนี่ยเป็นหนึ่งอีกเมนูหนึ่งที่กินดีมากนะคะซึ่งเป็นตัวที่ไร้ไขมันเป็นอาหารที่ไร้ไขมัน ไม่มี carb นะคะได้โปรตีนสูงอิ่มนานนะคะแล้วก็ช่วยนะคะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยนะคะเพิ่มนะคะกล้ามเนื้อในตัวโปรตีนได้นะคะเพิ่มโปรตีนขึ้นมาได้สำหรับตัวอกไก่แต่นะคะในอกไก่หนึ่งชิ้นเนี่ยหนึ่งชิ้นต้องดูด้วยนะว่าปริมาณเท่าไหร่หนักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแคลอรี่จะอยู่ที่ไม่เกินนะคะไม่เกินหนึ่ง หนึ่งร้อยแคลอรี่ยกตัวอย่างเช่นอกไก่หนึ่งร้อยกรัมนะคะให้พลังงานอยู่ที่แปดสิบแคลนะคะอันนี้ก็ทานได้ในมื้อดึกเนาะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ และที่สำคัญในการทานอกไก่เราไม่เหยาะซอสไม่จิ้มอะไรทั้งนั้นนะคะเราทานอกไก่เฉยๆในมื้อดึกเนาะก็เป็นอีกหนึ่งอาหารนะคะที่เราสามารถทานได้ในเวลาที่เราหิวในช่วงกลางคืนนะคะรวมไปถึงในหมวดของนมนะคะนมจืดโยเกิร์ตน้ำเต้าหู้สามอย่างนี้นะคะจะบอกว่าดีแตกต่างกันยังไงทานได้ไหมทานได้นะคะถ้าเป็นในหมวดของน้ำเต้าหู้เราไม่ใส่น้ำตาลนะคะอยู่ที่พลังงานเนี่ยต่อหนึ่งแก้วเนาะหนึ่งหนึ่งถุงเนี่ยให้พลังงานอยู่ที่เจ็ดสิบกิโลแคลอรี่ก็พอได้อยู่นะนะคะเพราะว่าในน้ำเต้าหู้เนี่ยนะคะมันก็ช่วยเรานะคะยามที่เราหิวในมื้อดึกได้แต่ถ้าเกิดใครไม่มีน้ำเต้าหู้ก็สามารถ ทานเป็นนมจืดนะคะนมจืดเนี่ยโค้ชแนะนำเลยเป็นนมพร่องมันเนยจะดีกว่านะคะ ดียังไงนะคะนมจืดก็เป็นนมวัวนี่แหละค่ะที่รีดมาจากวัวนะคะมีการแต่มีการเอ่อเขาเรียกว่าสกัดไขมันนะคะบางส่วนจากนมออกไปน้องกุ๊กสวัสดีค่ะ <laughs> นะคะนมพร่องมันเนยเนี่ยกับนมจืดจะแตกต่างกันตรงที่ว่า นมพร่องมันเนยเนี่ยนะคะในส่วนของนมเนี่ยนะคะที่เขารีดมาแล้วสกัดมาแล้วเนี่ยจะมีการสกัดเอาไขมันจากนมเนี่ยนะคะออกไปในนมก็มีไขมันนะเพราะนั้นเนี่ยเราต้องเลือกทานทำให้เราเนี่ยได้รับพลังงานนะคะจากนมเนี่ยต่ำมากถ้าเรากินนมพร่องมันเนยนะคะเหมาะนะคะอย่างยิ่งสำหรับคนที่หิวตอนดึกนะคะแล้วก็เมนูนี้นะคะหาง่ายด้วยในเซเว่นนะคะแก้วหนึ่งหรือ กล่องนึงเนี่ยอยู่ที่ประมาณเก้าสิบนะคะเก้าสิบกิโลแคลอรี่เราจะไม่ทานขวดใหญ่แต่เราให้เน้นกล่องนะคะกล่องเล็กที่ทานได้ปริมาณหนึ่งครั้งนะคะเพราะนั้นเนี่ยนะคะในนมเนี่ยหาได้ง่ายสุดนะคะสำหรับนมพร่องมันเนยเนาะในโหมดของโยเกิร์ตนะคะโหมดนี้ต้องดูดีๆนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าถ้าเรากินแล้วเนี่ยนะคะเราจะไม่รู้สึกผิดจิตไม่ตกก็ควรที่จะเลือกกินนะคะในโหมดของโยเกิร์ตที่มีน้ำตาลน้อยไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะหนึ่งถ้วยเนี่ยไม่เกินหนึ่งร้อยแคลอรี่นะคะเพราะส่วนมากโยเกิร์ตเนี่ยจะมีหลายรสชาติแต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกกินเนี่ยแนะนำเลยเป็นรสธรรมชาตินะคะที่มีความหวานมีความเปรี้ยวออกนิดๆหน่อยๆนะคะซึ่งจะดีต่อระบบการขับถ่ายเราเราด้วยนะคะสำหรับในตัวโยเกิร์ตเนาะ ก็โค้ชก็จะแนะนำในหมวดของโยเกิร์ตธรรมชาติดีกว่านะคะแล้วก็สุดท้ายเมนูสุดท้ายเลยนะคะอาหารอย่างสุดท้ายก็คือหาได้ง่ายๆง่ายมากนะคะนั่นก็คือน้ำมะเขือเทศดอยคำนะคะหนึ่งกล่องเนี่ยให้พลังงานอยู่ที่แปดสิบกิโลแคลอรี่นะคะมีคุณค่าทางสารอาหารนะคะมีวิตามิน เอ นะแล้วก็ช่วยในเรื่องของวิตามิน ซี เนี่ยที่ดูแลนะคะ อ่ะเมื่อกี้เน็ตหลุด <laughs> นะคะอ่ะน้ำมะเขือเทศนะคะอย่างสุดท้ายนั่นก็คือช่วยนะคะกระบวนการเผาผลาญต่อต้านอนุมูลอิสระมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยกินแล้วไม่อ้วนหาง่ายด้วยนะคะสำหรับวันนี้สิบเมนูที่โค้ชเอามาฝากก็ไม่ยากเลยนะคะเราสามารถหาได้นะคะในเซเว่นก็ได้นะตามท้องตลาดก็ได้เพียงแต่ว่าเมนูที่โค้ชแนะนำให้สิบเมนูเนี่ยเป็นเมนูที่โค้ชเนี่ยนะคะรู้สึกว่าถ้าเราไม่หิวเราก็ไม่ต้องกินนะคะแต่ถ้าเราอ่ะหิวจริงๆนะคะแล้วเราอยู่ในโหมดของคนที่ควบคุมน้ำหนักเนี่ยจะกินอะไรดีสิบเมนูเนี่ยก็เป็นอีกอีกสิบเมนูที่แคลอรี่น้อยนะคะสามารถทานได้แบบไม่รู้สึกผิดแต่ไม่ใช่ทุกวันนะ นะคะเพราะนั้นน่ะเท่านี้ถ้าเราเลือกกินแล้วก็ดูแลในในโหมดของอาหารเนี่ยเราก็จะควบคุมน้ำหนักการควบคุมน้ำหนักของเราเนี่ยก็จะเป็นเรื่องง่ายนะคะหุ่นดีแล้วสุขภาพดีด้วยนะคะสุขภาพเราต้องแข็งแรงด้วยนะคะแล้วก็ถ้าชอบนะคะคลิปแบบนี้ก็สามารถกดติดตามหรือกดแชร์ได้นะคะเพื่อเป็นประโยชน์นะส่วนใครที่ต้องการประเมินสุขภาพกับโค้ชนะคะสามารถคลิกมาที่ลิงก์ใต้ล่างนี้ได้นะแล้วก็นะคะสุดท้ายนี้โค้ชก็จะมีสวัสดีค่ะพี่แดงสุดท้ายแล้วนะคะโค้ชก็จะมีคลิปดีๆแบบนี้มาฝากอีกนะคะคอยติดตามกันนะคะขอบคุณมากค่ะ